เค อ่า สวัสดีครับตัวเองชื่อเล่นอะไรกันบ้างครับ
ชื่อชอปเปอร์ครับ
ชอปเปอร์กับใครครับ
ออมสินครับ
ออมสินนะโอเคสักครู่นะ จับหมวดได้เลยครับ
25ครับ
25นะโอเค
โห กระเว้ยได้อยู่ได้อยู่ เออ มึงตอบได้ตอบก่อนมึงไม่ต้องรอกูตอบนะ
จะเป็นภาพนะครับแล้วก็มีคำว่ากระขึ้นต้นกระอะไรก็ตอบไม่ถูกนะครับ โอเค1 นาทีนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับไปครับ
กระจกครับ
กระจกถูกครับ
กระจกตาครับ
กระจกตาถูกครับ
กระจังเหรอครับ
กระจังยังไม่ถูกนะครับ
สกิ๊ปครับ
อะไรนะครับ อะไรอะไรครับ
กระจอกกระจอก
กระจอกครับกระจอก
กระจอกถูกครับ
ข้ามครับ
เฮ้ยเดี๋ยว กระจังเหรอ
ข้ามข้าม
ข้ามครับว่าไอ้ยถูกพี่เมื่อกี้กระจัง
ข้ามครับ ข้ามไปแล้วครับ
อ๋อ กระจาดครับ
กระจาดถูกครับ
ข้ามครับข้ามข้าม
ข้ามครับ
ข้ามครับโอเค
กับ ข้ามครับข้าม
ข้ามครับ
ข้ามครับข้าม
ข้ามครับ กระชอนครับ
กระชอนถูกครับ
กระชายครับ
กระชายถูกครับ
ข้ามข้ามครับ
ข้ามครับ
ข้ามครับ
กระเจ้าสี่ด้านกระด้งครับ
กระด้งถูกครับ
ข้ามครับข้าม
ข้ามครับ
อ๋อ
กระทา
กระดานครับกระดาน
ครับผม หมดเวลาได้7 คะแนนครับผมได้อันเดียว อันเดียวครับ
ไม่มีกระดิ่งเอามึงไปจับเลย